ดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ๊สพากินพาเที่ยวนะจ๊ะ วันนี้อากาศอึมครึมจังเลย อยากกินอะไรอุ่นๆร้อนๆ แล้ววันนี้ก็จะมาแชร์อ่าโลที่หนึ่งว่าเป็นที่ที่อร่อยมากๆเลย เกี่ยวกับกินหย่องโตฟูนี่แหละ ก็คือเย็นตาโฟของมาเลเซีย มาดูกันว่าน่าทานแค่ไหน มาอีกแล้วมาเจ้านี้อีกแล้วของโปรดเลยแหละ <laughs> เจ้าประจำ ส่วนนี้ก็คือช่วงอ่าที่เขาทอดกันนะ เนี่ยของทอดๆทั้งนั้นเลย มันมีแบ่งไว้สองโซน โซนนี้สำหรับโซนทอด ก็มีมะเขือยาว มะเขือม่วงนั่นน่ะ ยัดไส้ปลา หรือยัดไส้เนื้อหมู ผสมผสมกัน เนี่ยดูดิ น่าทานไหมล่ะ และอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้ โซนนี้ก็คือของต้มเป็นแบบน้ำ ผสมเข้าไปเลยในหม้อเดียวกันนั่นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาค่อยมาแยกกัน อันนี้คือลูกชิ้น มีลูกชิ้นเนื้อหมู ลูกชิ้นเนื้องัว ผักยัดไส้ เห็ดยัดไส้เนี่ยแบบเนี้ย อันนี้แหละเย็นตาโฟของมาเลเซีย โอเค มาละ ของโปรด อันนี้คือจานทอด ส่วนอันนี้ก็คือของน้ำ เห็นไหม <laughs> เขาแยกมาอย่างดีเลย ส่วนอันนี้ก็เรียกประจำ ฮักกาจายกมีน เป็นบะหมี่ของของคนแคะ มาทีไรนะ ต้องออเดอร์ทุกทีเลย จานเนี้ย จานโปรดเลยขอบอกส่วนอันนี้คือพริกดองของเขาต้องกินพร้อมกัน พริกเปรี้ยวๆ โคตรอร่อยเลยสามชั้นของมันโคตรนุ่มเลย อร่อย เห็ดหูหนู อืม เห็ดหูหนูสรรพคุณคล้ายๆกับ อ่า อ่า อะไรนะ ยาชนิดหนึ่งอะ ใบยาเขาเรียกอะไรนะ ใบบัวบก เออ คล้ายๆกัน ของโปรดเลย อันนี้เขาเรียกว่าฮักก้าจาหยกหมี่ ของคนแคะ อืมฟินเวอร์ พริกเปรี้ยว อ้าวอีกอันหนึ่งภูมิใจนำเสนอ อันนี้ อันนี้ในนี้มีมะระกับพวกเนื้อเนื้อปลาผสมกัน จิ้มซอสของเขา อืม โคตรอร่อยอ่ะของโปรด มันมีมะระ อืม แตงกวา มะเขือ แล้วมีอีกหลายๆอย่าง อันนี้ มะเขือม่วงอะมะเขือพวงเหรอ เนี่ย จิ้มกับซอสเนี่ย อืม คำโตโต อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือ อันนี้มันมีสองแบบ แบบน้ำกับแบบทอด อันนี้แบบน้ำ เหมือนกันจิ้มกับซอสเขา อืม สุดยอด อื้อหืออิ่มเลย อ่ะ ปิดกล้องตรงนี้แล้วกัน ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ โทษทีอิ่มมาก ฟินเลย อ่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย